ในค่ำคืนหนึ่ง ณ อาณาจักรแห่งน้ำ ในท้องทะเลที่แสนกว้างใหญ่ หารู้ไม่ว่าใต้ท้องทะเลนั้น มีไข่มุกศักดิ์สิทธิ์อยู่สองใบ ซึ่งได้แก่ Black Pearl และ White Pearl และได้กำเนิดไซเรนขึ้นมา เพื่อเป็นตัวแทนของไข่มุกทั้งสองใบ สวัสดี ฉันเซเรเน่ ชีวิตของฉันในแต่ละวันก็ไม่มีอะไรมาก เรียกว่าไม่มีอะไรเลยมากกว่า เว้นแต่ว่า ขอต้อนรับสู่คาสิโนของเรา และฉันเซเรเน่เป็น dealer ของโต๊ะโป๊กเกอร์โต๊ะนี้นั่นเอง เอาแหละเพื่อไม่ให้เสียเวลา งั้นฉันแจกไพ่เลยละกันนะ เอาแหละแจกไพ่เสร็จแล้ว ผู้เล่นลงเดิมพันได้
บ้าเอ้ยจะลงดีไหมเนี่ย เอายังไงดีวะ เออ
นี่เจ้าหนุ่มน้อย ทำไมยังลังเลอยู่ล่ะ ลงสิ แค่ลงเอง แค่เสี่ยงโชค ถ้าได้ขึ้นมานี่ได้โชคก้อนใหญ่เลยนะ ลงสิ แค่ลงเอง ลงเลย ในเมื่อผู้เล่นทุกท่านลงเงินเดิมพันครบหมดแล้ว เปิดไพ่ได้ ผลได้ออกมาแล้ว และผู้ชนะได้แก่ 9 คู่ดอก ผู้เล่นที่2 เจ้าเมืองวิญญาณ ขอแสดงความยินดีด้วย เงินรางวัลทั้งหมดเป็นของคุณนะคะ
เฮ้ยนี่มันโกงกันชัดๆเลยนี่ ข้าจะแพ้ได้ไงดูไพ่ในมือข้าสินี่เจ้าล็อกไพ่ใช่ไหม นี่มันล่อลวงให้ข้าลงเพื่อที่จะเอากำไรใช่ไหม เฮ้ยคนชั่วเอ้ย
นี่เจ้าพูดแบบนี้ไม่ถูกต้องนะ ฉันยังไม่ได้ไปไหนเลย แถมมันนั่นก็เป็นที่ดวงเจ้านะ ฉันไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยเลย ดวงเจ้าต่างหากล่ะ ที่ตกต่ำเอง แต่เจ้าจะมาว่าฉันเป็นคนชั่วนี่ไม่ได้หรอกนะ งั้นขอตัวก่อนแล้วกัน ฉันเสียเวลามามากพอละ
เฮ้ยเจ้าจะไปไหนวะเรายังเคลียร์กันไม่รู้เรื่องเลยนะเว้ย
แม่อุตส่าห์ตามมาถึงที่นี่ได้เลยสินะ ไงพ่อหนุ่มน้อย เจ้ากลัวงั้นเหรอ ต่างกับที่เมื่อกี้เจ้าด่าข้าเยอะมากเลยนะ ไม่ต้องกลัวหรอกนะ หลังจากนี้เจ้าก็จะไม่ทรมานไม่เจ็บแล้วนะ <laughs> ตามข้ามาสิ <laughs> ฮ่า